วิธีการบูชาองค์พระแม่ทุรคานะครับณพิฆเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับในกรณีที่เราได้ทำการบูชาของไหว้ของถวายเครื่องสังเวยนะครับมาถึงครับเราก็ทำการถวายเครื่องบูชากันก่อนเลยนะครับเรามาถึงเราคุกเข่านะครับ ถวายของถวายแด่องค์พระแม่ทุรคานะครับ ซึ่งองค์พระแม่ทุรคาองค์นี้นะครับก็คือปางมหิงสาสุรมาทินีนะครับเป็นองค์พระแม่ทุรคาที่ทำการปราบอหิงสาสูรถือว่าเป็นองค์พระแม่ที่มีพลังอำนาจมากที่สุดนั่นเองนะครับเราก็ทำการสวดบูชาถวายพระแม่นะครับ9จบ แทนองค์พระแม่9ปางนะครับด้วยบทนี้นะครับโอมศรีดุรกายนมะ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  โอมศรีดุรกายนมะโอมศรีดุรกายนมะ โอมศรีดุรกายนมะ โอมศรีดุรกายนมะ อันนี้เป็นทริคนิดนึงนะครับในเวลาที่เราสวดมนต์ขอพรต่อองค์เทพนะครับเราต้องทำการดารชันหรือว่าสบตา องค์พระแม่ไว้ด้วยนะครับขั้นตอนที่4นะครับเราก็จะทำการนอบน้อมแด่องค์พระแม่นะครับโดยการที่เราจะโน้มตัวลงไปนะครับนำหน้าผากของเราไปจรดที่พระบาทขององค์พระแม่เปรียบเสมือนว่าเราได้นอบน้อมต่อพระองค์ด้วยกายและใจนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะรับผงกุมๆจากพระแม่นะครับก็ใช้นิ้วนางข้างขวาของเรานะครับเอื้อมไปแตะที่ผงกุมๆที่พระแม่ตรงนี้นะครับแตะเบาๆนะครับแบบนี้ แล้วก็มาแตะที่หน้าผากตัวเองนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำการขอพรแด่องค์พระแม่นะครับก็บอกชื่อบอกนามสกุลแล้วก็ขอพรขออำนาจขอบารมีจากองค์พระแม่ทุรคานะครับ ก็มีสมาธินะครับขอพรไปกล่าวในใจแล้วก็สบตาดารชันองค์พระแม่ทุรคาไปนะครับและเมื่อเราขอพรองค์พระแม่ทุรคาเสร็จแล้วนะครับเราก็กล่าวบทสรรเสริญให้กับองค์พระแม่ทุรคานะครับโดยใช้บทนี้ว่าโอมเจมหาดุรกามาตากีเจ นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็นำมือทั้งสองนะครับแตะที่เท้าพระแม่นะครับแล้วก็มาแตะที่หัวใจเรานะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาสักการะองค์พระพิฆเนศนะครับที่พิฆเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงองค์พระแม่มีความสุขมีความสำเร็จนะครับได้รับพรอำนาจบารมีนะครับจากองค์มหาเทพไปนะครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดีสวัสดีครับ